เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
คุณผู้ชมคะเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกในช่วงนี้ค่ะเรามีอีกหนึ่งหลักฐานมัดตัวที่ยืนยันว่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีนั้นไม่มีภาวะผู้นำโดยเฉพาะในสถานการณ์วิกฤตนั่นก็คือความอ่อนไหวที่สะท้อนให้เห็นถึงความอ่อนแอครั้งแล้วครั้งเล่าค่ะจากหยดน้ำตาของเธอซึ่งแม้จะแปรสภาพเป็นความเห็นอกเห็นใจขนาดไหนนะคะแต่ก็ไม่อาจปฏิเสธได้ละค่ะว่านางสาวยิ่งลักษณ์นั้นไม่เหมาะสมอย่างยิ่งกับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีซึ่งก็ต้องแยกกันระหว่างความเห็นใจกับการนำพาประเทศชาติค่ะ โดยครั้งที่1นะคะผ่านมาเมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2554 นางสาวยิ่งลักษณ์นะคะก็ตอบคำถามผู้สื่อข่าวขณะที่มวลน้ำเหนือนั้นก็กำลังขยับเข้าใกล้กรุงเทพมหานครมากขึ้นและก็มีทีท่าว่ากรุงเทพมหานครจะถูกน้ำท่วมจนเต็มพื้นที่ โดยบอกนะคะว่าต้องกราบเรียนว่าวันนี้เราพูดความจริงไม่ได้ปิดบังพี่น้องประชาชนเราทำทุกวิถีทางแต่ครั้งนี้เป็นวิกฤตใหญ่ของประเทศลำพังคนเดียวเราทำไม่ได้เราต้องอาศัยการรวมพลังขอความร่วมมือทุกภาคส่วนและวันนี้เราต้องเอาเกมการเมืองออกไปเราต้องแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนและทำให้ขวัญและกำลังใจของคนไทยกลับคืนมา นี่เป็นสิ่งสำคัญที่กำลังใจวันนี้ค่ะที่ต้องการในการที่จะกอบกู้กำลังและต่อสู้กับน้ำเพราะวันนี้เราไม่ได้ต่อสู้กับอย่างอื่นแต่เราต่อสู้กับอุทกภัยที่มากกว่าทุกปีและเป็นในหลายๆประเทศดังนั้นต้องใช้ความพยายามร่วมกันดิฉันเองเป็นเพียงกลไกหนึ่งแต่ต้องทำหน้าที่นี้ในการเชื่อมโยงกับทุกกลไก ก็ต้องขอความร่วมมือทุกส่วนด้วย
วันนี้พูดความจริงนะคะวันนี้ต้องกราบเรียนว่าพูดความจริงค่ะแล้วไม่ได้ปิดบังพี่น้องประชาชนค่ะกราบเรียนว่าเราทำทุกวิถีทางแต่ดิฉันต้องบอกว่าครั้งนี้มันเป็นวิกฤตใหญ่ของประเทศลำพังคนเดียวเราทำไม่ได้เราต้องอาศัยตรงนี้แหละค่ะรวมพลังขอความร่วมมือทุกภาคส่วนค่ะแล้ววันนี้เราต้องมองเอาเกมการเมืองออกไปนะคะเราต้องทำเพื่อแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนและต้องให้ขวัญกำลังใจของคนไทยนั้นกลับคืนมาอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญกำลังใจวันนี้ค่ะที่ต้องการในการที่จะกอบกู้กำลังและต่อสู้กับน้ำค่ะวันนี้เราไม่ได้ต่อสู้กับอย่างอื่นแต่เราต่อสู้กับอุทกภัยที่มากกว่าทุกปีแล้วเป็นหลายๆประเทศดังนั้นต้องใช้ความพยายามและร่วมกันนะคะดิฉันคนเดียวก็ต้องกลับเรียนว่าดิฉันก็เป็นตัวกลไกหนึ่งแต่ว่าก็ต้องทำหน้าที่นี้ในการเชื่อมโยงกับทุกกลไกก็ต้องขอความร่วมมือทุกส่วนด้วยนะคะค่ะ
วันนี้มีปัญหาในเรื่องของ
ครั้งที่ 2 เมื่อวันที่ 27 ตุลาคม นางสาวยิ่งลักษณ์น้ำตาคลอตอบคำถามผู้สื่อข่าวนะคะ ขณะที่น้ำนั้นก็กำลังเข้าท่วมสปภ.ดอนเมือง ซึ่งก็สะท้อนให้เห็นว่าการแก้ไขปัญหาของรัฐบาลนั้นผิดพลาดมาโดยตลอด โดยนายกรัฐมนตรียอมรับค่ะว่า กรุงเทพมหานครวิกฤต แต่ก็ยืนยันว่าไม่ท้อและจะใช้พื้นที่ท่าอากาศยานดอนเมือง เป็นที่ตั้งของสปภ.ต่อไป
ท่านนายกรู้สึกสะเทือนใจหรือเสียใจแค่ไหนครับ อยากจะบอกอะไรประชาชนว่าตัวเองอัดอั้นอะไรขนาดไหนตอนนี้
ก็จริงๆดิฉัน ก็ เราเองเนี่ยกลับเรียนพี่น้องประชาชนว่าเรามีเจตนาดีแล้วก็มีความตั้งใจนะคะ หายใจลึกๆอะไรนะคะ
ร้องไห้เลย
ไม่ท้อค่ะไม่ท้อค่ะ
ท่านนายกร้องไห้บ่อยไหมคะเกี่ยวกับปัญหาหลังจากที่เจอ
ไม่ได้ร้องเลยค่ะต้องเรียนว่าไม่ได้ร้องเลยแล้วก็หลายท่านที่เห็นภาพในนั้นไม่ทราบว่าเป็นยังไงมันเป็นจังหวะแต่ไม่เคยร้องไห้ค่ะเพราะว่าเราเองเราอยู่ตรงนี้เราต้องเข้มแข็งแล้วก็ ยืนยิ้มรับ ช่วยกัน
ยิ้ม
ไม่ท้อ
ไม่ท้อค่ะ
ทั้งน้ำตาเลยครับท่านยิ้มทั้งน้ำตาเลยรู้ยิ้มน้ำตาเขาคลอ
โอ้ยไม่ท้อไม่ท้อ ไม่ต้อง
ถัดมาครั้งที่ 3 ค่ะ เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายนที่ผ่านมา นางสาวยิ่งลักษณ์นั้นปราศัยกับประชาชนที่จังหวัดนครสวรรค์ทั้งน้ำตา โดยบอกว่าเชื่อมั่นพี่น้องประชาชนชาวนครสวรรค์จะร่วมกันเดินหน้าไปสู่นครสวรรค์วันใหม่ และเอาชนะกับปัญหาอุปสรรคต่างๆ
ขอให้ชาวจังหวัดนครสวรรค์เป็นตัวอย่างของจังหวัดอื่นๆเพื่อให้เห็นถึงความเข้มแข็งว่าเราฝ่าฟันวิกฤตมาแล้วและเราจะฟื้นฟูประเทศและจังหวัดของเรากลับคืนมาให้มีความสุขเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
และมากับครั้งที่ 4 ค่ะ ในวันที่ 7 พฤศจิกายน นางสาวยิ่งลักษณ์กล่าวด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือแล้วก็สะดุดเป็นพักๆว่า ที่ผ่านมารัฐบาลตั้งใจปฏิบัติงานเพื่อแก้ไขปัญหาสถานการณ์น้ำท่วมอย่างเต็มที่ ไม่มีการท้อถอย ไม่มีบางฝ่ายให้กำลังใจหรือตำหนิ และขออย่าเล่นเกมการเมืองให้ร่วมกันแก้ไขปัญหา
ในสถานการณ์วิกฤตแบบนี้เนี่ยทำให้เกิดความท้อแท้และเหนื่อยหน่ายใจไหม
ค่ะขอบคุณที่ทางสื่อมวลชนได้ถามคำถามนี้นะคะก็จริงๆการแก้ปัญหาเรื่องน้ำเนื่องจากมันเป็นอุทกภัยธรรมชาติคงจะหายากที่จะต้องบอกว่ามันเป็นภาพบวกนะคะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ น้ำเนี่ยมันเป็นอุทกภัยการที่ใช้คนห้ามกับภัยธรรมชาติมันก็เป็นเรื่องยากจะมาบอกว่าการบริหารจัดการอันนี้ก็ดิฉันเองก็อะไรที่เป็นสิ่งที่ดีดิฉันน้อมรับนะคะแล้ววันนี้เราสู้กับน้ำเราไม่ได้สู้กับกฎหมายต่างๆก็ถามว่าท้อไหมไม่ท้อค่ะแล้วก็พยายามที่จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะแล้วก็ขอความร่วมมือทุกคนวันนี้เราควรจะหันหน้ามาอย่ามาเล่นเกมกันเลยนะคะเราทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่เถอะค่ะวันนี้ทุกภาคส่วนนะคะดิฉันยินดีพร้อมแล้วก็ทำงานร่วมมือกับทุกคนค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะเพียงระยะเวลาไม่ถึงเดือนนะคะก็ปรากฏว่านางสาวยิ่งลักษณ์นั้นก็แสดงให้เห็นถึงความอ่อนแอครั้งแล้วครั้งเล่าก็ถือว่าเป็นการตอบโจทย์แล้วนะคะว่านางสาวยิ่งลักษณ์นั้นไม่มีความพร้อมอย่างยิ่งค่ะกับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นแล้วทางออกที่ดีที่สุดทั้งต่อตัวของนางสาวยิ่งลักษณ์เองและก็ต่อประเทศชาตินั่นก็คือปล่อยให้นางสาวยิ่งลักษณ์นั้นกลับไปอยู่ในที่ที่ควรจะอยู่ แต่จะเกิดอะไรขึ้นหรือไม่ก็ต้องถามไปที่ตัวของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรค่ะ
วันนี้พูดความจริงนะคะวันนี้ต้องกราบเรียนว่าพูดความจริงค่ะแล้วไม่ได้ปิดบังพี่น้องประชาชนค่ะกราบเรียนว่าเราทำทุกวิถีทางแต่ดิฉันต้องบอกว่าครั้งนี้มันเป็นวิกฤตใหญ่ของประเทศลำพังคนเดียวเราทำไม่ได้เราต้องอาศัย
เธอ สะใจใช่ไหม ที่ทำฉัน มันเกินที่จะทนก็เพราะเธอ เจ็บก็ต้องทน คนอย่างฉัน มันใจไม่แข็งพอจะทำยังไงก็เจอ ฉันรู้ตัวเองดีจุดอ่อนที่มีให้เธอก็พอจะรู้ เพราะอะไร แค่พอฉันทนไม่ไหวฉันจะไปโดยไม่ลา เธอก็เข้ามา อย่างคน ที่แสนดี อยากให้อภัยให้เธอในครั้งนี้ เพราะฉันเป็นคนที่เธอว่าสำคัญ หลอกกันทุกทีใช่ไหมไม่เข้าใจเธอเหมือนกัน เธอเห็นคนสำคัญต้องทนเจ็บอยู่ได้ไง อย่าเอ่ยปากออกมาแค่เพียงจะรั้งไว้ ขอร้องและเธออย่าดึงกันด้วยคำว่ารักเลย
ไม่ได้ร้องเลยค่ะต้องเรียนว่าไม่ได้ร้องเลยแล้วก็
ใคร ต่างก็คอยเธอ
หลายท่านที่เห็นภาพในนั้นไม่ทราบว่าเป็นยังไงมันเป็นจังหวะแต่ไม่เคยร้องไห้ค่ะ
ทำไม
เพราะว่าเราเองเราอยู่ตรงนี้เราต้องเข้มแข็งแล้วก็
ฉัน ทนเธอได้อย่าง
ยืนยิ้มรับ
ที่แล้วมา
ช่วยกัน ไม่ท้อค่ะ
ก็ให้แล้วไป
โอ๊ยไม่ท้อไม่ท้อ
จนวัน
ท่านนายกไม่ท้อ
นี้ มันควรจบเสียทีจะทำยังไงก็เจอ ฉันรู้ตัวเองดีเมื่อคำว่ารักของเธอไม่มีความหมายสักเท่าไร แค่พอฉันทนไม่ไหวฉันจะไปโดยไม่ลา เธอ ก็เข้ามายังคนที่แสนดี อยากให้อภัยให้เธอในครั้งนี้ เพราะฉันเป็นคนที่เธอว่าสำคัญ หลอกกันทุกทีใช่ไหมไม่เข้าใจเธอเหมือนกัน เธอเห็นคนสำคัญต้องทนเจ็บอยู่ได้ไง อย่าเอ่ยปากออกมาแค่เพียงจะรั้งไว้ ขอร้องและเธออย่าดึงกันด้วยคำว่ารักเลย
น้ำเนี่ยมันเป็นอุทกภัย การที่ใช้คนห้ามกับภัยธรรมชาติ มันก็เป็นเรื่องยาก จะมาบอกว่าการบริหารจัดการ อันนี้ก็ดิฉันเองก็
แค่พอฉันทนไม่ไหวฉันจะไปโดยไม่ลา เธอก็เข้ามายังคนที่แสนดี อยากให้อภัยให้เธอในครั้งนี้ เพราะฉันเป็นคนที่เธอว่าสำคัญ หลอกกันทุกทีใช่ไหมไม่เข้าใจเธอเหมือนกัน เธอเห็นคนสำคัญต้องทนเจ็บอยู่ได้ไง อย่าเอ่ยปากออกมาแค่เพียงจะรั้งไว้ ขอร้องและเธออย่าดึงกันด้วยคำว่ารักเลย
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก